เรื่องย่อ การทิ้งชีวิตปกติไว้ข้างหลังเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่ฉันก็มีความสุขกับสิ่งที่ฉันมี แม้ว่าฉันจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับความเสียใจ และความทุกข์ยากแต่ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะมีใครบางคนที่ฉันรักสุดหัวใจ และคนคนนั้นก็ได้ฆ่าชีวิตฉันไป แต่โชคชะตากลับมีแผนอื่นสำหรับฉัน ราวกับว่าความตายยังไม่พอสำหรับฉัน ราวกับว่าเหล่าทวยเทพกำลังเยาะเย้ยฉัน ฉันกลับมาเกิดใหม่ในเกมจีบสาวแนว hardcore ที่ฉันเคยเล่น แถมยังเป็นเกมภาคก่อนที่ฉันเล่นบ่อยที่สุด ซึ่งจบไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว เกมที่ความตายเป็นเหมือนนายหญิงของทุกคน เกมที่ผู้คนไม่ชอบก็เกลียดมากไปเลย ตอนนี้ฉันกลับมาเกิดใหม่ในร่างของลูกชายตัวร้ายหญิง ฉันกลายเป็นคนที่ฉันเกลียดที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันหัวเราะให้กับความทุกข์ยากของตัวเอง ราวกับว่ายังไม่พอฉันยังกลายเป็นทาสของความปรารถนาของคนอื่นอีกด้วย บางคนอาจบอกว่าแม่ก็คือแม่ แม้ว่าโลกจะมองว่าเธอเป็นตัวร้ายหญิงก็ตาม แต่ถ้าแม่ของคุณเป็นอวตารแห่งความชั่วร้ายล่ะ ถ้าแม่ของคุณคืออุปสรรคที่คุณต้องเอาชนะล่ะ ถ้าแม่ของคุณคือเหตุผลที่คุณอาจจะตายล่ะ ความอ่อนโยนและความรักเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะคาดหวังจากเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าอีกครั้งที่เสียงหัวเราะที่ว่างเปล่าหลุดออกจากริมฝีปากของฉัน เมื่อความจริงเผยออกมา ว่าฉันได้ กลับมาเกิดใหม่เป็นลูกชายตัวร้ายหญิง